ให้เด้อ
โดย
ใส่ข้าวสารหมู่เจ้าอันนี้เอาไว้ไสอันนี้บ่อืมโอ้โอ้อันนี้เจ้าซื้อซื้อมาบ่เออข้าวซุมเจ้า กินข้าวใหม่แล้วบ่
ยัง
อืมแต่ว่าข้าวน่ะแล้วแล้วเอามาไว้เฮือนแม่เฒ่านี่บ่โอ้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 อ่ะฟังความแม่บุญเด้อแม่บุญบอกส่งนะให้มาไว้หม้องหนึงเลยลูกเด้อ
โดย โดยโดย
เออบ่ให้ห้อยไว้นำกันเออคือ
เงินก็บ่มี
ฮะเป็นหยังก่อนล่ะ
ทุกข์ยากแฮง
ทุกข์ยากแฮง
โดย
โอ้ยสู้ๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิเป็นมื้อของเฮาเนาะ
โดย โดย
โอ้ยเอาอันนี้น้องเจ้าบ่ลูกล่ะ
น้อง
เออสบายดีบักล่ะหำเอ้ยโดยนะสู้โดย
น้องยังน้อยบ่จักว่าทุกข์ยาก มีแต่อยากกิน
โอ้ยน้องน่ะบ่จักมีแต่อยากกิน
โดย
อืมขอเงินนำเอื้อยตลอด
บ่มีเงินก็ขนมก็ไปดาวไปเช็ดเขากิน
โอ้
ตื่นมาไปหาไปจ่าย
โอ้ยน้องน่ะบ่จักว่าบ่มีเงินไปเซ็นกิน
โดย
แล้วเอื้อยแหละนำไปจ่ายแบบนี้บ่ลูก
อืม โดย ตื่นมาแล้วก็
อื
ไปหามาจ่ายเขา
ม อืมสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อบ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกมาข้างนอกมื้อนี้ <laughs> หนีออกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบ่ได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ออกมา ออกมาหาอีกเคสหนึ่งเนาะเห็นในเคสอันลุงใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอีกครอบครัวหนึ่งเนาะอยู่กันสี่คนว่าซั่นทางพ่อแม่เพิ่นนี่ได้ยินว่าทางแม่นี่เสียไปแล้วว่าซั่นแต่ว่าพ่อนี่เอาเมียใหม่ทางน้องๆเพิ่นก็อยู่ตามลำพังสะบุญมามื้อนี้ก็มากับสาวนวลคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ในเคสของลุงใหญ่เพิ่นเนาะสะบุญก็มีทาง มีผู้แนะนำมาก็แม่นพี่น้องเอ้ยว่าเคสนี้เป็นตาสงสารว่าซั่นทางน้องๆเพิ่นนี่พากันหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำรับจ้างนี่แหละพี่น้องคนเด็กน้อยกำพร้าเนาะแม่ตายแล้วพ่อก็ยังไปเอาเมียใหม่อีกทางน้องๆเพิ่นนี่ก็อยู่นำกันเฮาสิไปถามเพิ่นว่าทางเฮือนซานของเพิ่นนี่เป็นที่เพิ่นปลูกอยู่ซุมื้อนี้เป็นดินดอนตอนหญ้าของเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเฮือนซานของเพิ่นนี่มันเป็นของเพิ่นเองหรือว่าเป็นอยู่ของคนอื่นหรือว่าที่ดินนี่เป็นที่ของคนอื่นหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยอันนี้สบุญก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปถามไถ่ลงเบิ่งเนาะไปถามทางน้องเพิ่นว่าพากันอยู่กินแนวใดพ่อแม่ก็บ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมี เพิ่นพากันอยู่ตามลำพังว่าซั่นเนาะว่าแต่ละมื้อทั้งน้องๆเพิ่นนี่พากันเฮ็ดอีหยังเลี้ยงชีพเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะพาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวบุญก็สิพาพี่พาน้อง ไป ถามข่าวถามข่าวทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญมามื้อนี้ก็ แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเตอ ถ้าว่ากลับออกจากนี้ไปบางทีเฮาก็อาจสิเมื่อค้นข้าวในตอนแลงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปบ้านน้องไอเดียก็ สามสี่มื้อแล้วเนาะ โอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสบุญสิพาพี่พาน้องไปหาทางน้องเพิ่น ไปถามกันว่าทางน้องเพิ่นนี่ชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดพี่น้องเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบุญก็บ่เคยมาจักเทื่ออันนี้อาจสิเป็นเฮือนซานลานแป้นเพิ่นเฮาก็ถามไทยมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งสบุญสิพาเลาะเบิ่งเฮือนของน้องเพิ่น อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เฮามา เบิ่งพี่น้อง อืมอันนี้เฮือนซานเพิ่นด้านนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทางหน้าเฮือนว่าเพิ่นอยู่นำกันมีจักคนพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮือนซานลานแป้นเพิ่นเป็นดินเป็นดอนของเพิ่นเองบ่อันนี้เนาะอ๋ออันนี้ไม้ตอกเพิ่นเอามาแต่ไสเด้อันนี้ อืม หลังนี้เฮือนไผซะพี่ ไม้เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังเด้เนาะสิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ลาวบ่ ฮะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญสิพาไปเบิ่งอันนี้ก็เป็นเฮือนของเพิ่น โอ้ด้านเฮือนเพิ่นอ่ะขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
เลย
พี่น้องเอ้ย อืมอ่ะสบายดีเด้อ
สบายด
โดียสบายดีสบายดีเนาะ อืม อืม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  เจอเตอ น้องจะบ่อันนี้ บ่
โดยน้อง
อืมโดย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 อ่ะพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเนาะ อ่าจ้ะ โอเคพี่น้องขึ้นมาฮอดถึงเฮือนถึงซานเพิ่นเนาะ สบุญก็บ่เคยมาจักเทื่อก่อนอื่นเฮาก็สิมาถามชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะอีหล่าชื่อหยังเจ้า
เตี้ย
ชื่อเตี้ยอายุจักปีอะลูก
สะเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดผู้นี้เด้
หวาย
ชื่อหยังลูก
ว่าดังๆนะเป็นฮิสาลิง
เว้าดังๆลูกแม่บ่ได้ยิน
ชื่อหวาย
ชื่อหวายอายุจักปีลูก
เจ็ด
เจ็ดปีเจ้าอยู่กันจักคนเฮือนเจ้า
สี่คนเอ่ยน้อง
โอ้ไปไสล่ะสองคน
ไปหารับจ้าง
อ๋อผู้ที่ไปหารับจ้างน่ะเป็นน้องเจ้าหรือเอื้อยเจ้า
น้อง
เพิ่นชื่อหยังผู้น่ะ
พัด
ชื่อพัดไสซะอีกผู้หนึ่งเด้ลูก
อ้ายนี่บ่อยู่เพิ่นบ่อยู่จักเพิ่นไปไส้
โอ อืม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  ฮ่าจ้ะอันนี้เป็นเฮือนของเจ้าบ่ล่ะ
โดยเฮือนของน้องนะ
อื มเฮือนของเจ้า ตกลงเจ้ามีพี่น้องกันจักคนลูก รวมเบิดนี่มีจักคน
เจ็ดคน
พี่น้องเจ็ดคน
โดย
เพิ่นไปไสเบิดแล้วซะ
เพิ่นไปครอบครัวเพิ่นเบิดแล้ว
โอ้บัดนี้ได้เจ้าอยู่กันสี่คน
อยู่สี่คนเอื้อยน้อง
โอ้แต่ว่าซื้อพัดน่ะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวจ้าง
โดยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างไปทุกมื้อ
ไปทุกมื้อบ่ล่ะ อืมขออนุญาตถามบัดนี้พ่อกับแม่เจ้าได้ลูก
พ่อเพิ่นไปสู่เมีย
อ๋อ
แม่ตายแล้ว
แม่ตายแล้วเพิ่นตายได้จักปีแล้วล่ะ
โดย มันเจ็ดปีนี่แล้ว
เจ็ดปีนี้แล้ว
โดย
โอ้พ่อก็เลยไปเอาเมียใหม่
โดย
ซุมเจ้าก็เลยพากันเบิ่งน้อง
โดย
โอ้
เลี้ยงน้อง
อือๆๆซุมเจ้าก็มีไร่มีนาอยู่บ่ลูก
มีก็บ่หลาย
มีก็บ่หลาย
โดย
อืมแล้วแล้วบ่สะเกี่ยวข้าวเจ้า
แล้วแล้ว
อืมแล้วแล้ว
โดยนาบ่หลาย
ได้หลายปานใดปีนี้ลูก
ปีสิบสาวสอบนี่แหละ
อืมปีนี้ปั้นแล้วล่ะบ่
โดย
ข้าวเจ้าเอาไปไว้ไสอะไสเหล้าเจ้า
เฮือนแม่ใหญ่
โอ้ไว้เรือนแม่ใหญ่อันนี้เรือนแม่ใหญ่เจ้าบ่ล่ะ
โดย โดย
โอ้อือๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆบักหล่ะอืมอืมๆซุมเจ้าอยู่เรือนอันนี้อยู่แต่ละมื้อพากันหาได้ได้อีหล่ะมาเลี้ยงกันไผเป็นเสาหลักให้หมู่เจ้า
น้องเองนี่แหละ
เจ้ากับซื้อพัดอันบ่
โดย
อืมแต่ละมื้อนี่ต้องไปพากันไปหา
โดย
อื
บ่ได้อยู่
มอือๆพากันหามาใช้เวียกบ้านการเมือง
โดยพอได้มาเลี้ยงน้อง
อ๋อ อ๋อน้องเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่
จงช้ำน้องใหญ่
น้องเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
ข้าวอยู่
เข้าเบิดสองคนบ่
โดยมื้อนี้ว่าเพิ่นว่าพัก
อืมบักหล่าเจ้าเข้าโรงเรียนห้องใดลูก
ปหนึ่ง
ผู้อ้ายผู้อ้ายบ่ผู้บ่อยู่นี่
โดย
เข้าห้องใดผู้นะ
ประถมห้องปห้า
อืมเจ้าเด้ลูกได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
ข้าวแล้วก็ข้าวออกก็ออกบ่มีไผเบิ่งแม่ว่าช่วงแม่โซนเด้
อืมเจ้าฮอดห้องใดเจ้าเรียนลูก
ปสาม
บัดผู้น้องเจ้าเด้ผู้นางพัดนั่นเด้
ก็คือกัน
พากันออกเบิด
โดย
แต่เจ้าอ่านหนังสือได้อยู่บ่ลูก
ได้ได้ไปว่าซั่นล่ะ
อืมซุมเจ้าอยู่นี่พากันอยู่สี่คน
โดยอยู่สี่คนเอื้อยน้อง
อืมอ๋อแล้วซุมเจ้าแลงง่ายนี่พากันเฮ็ดกินเองบ่ล่ะหรือ
โดย
เฮ็ดอยู่นี้เรือนครัวเจ้า
โดย
อืมแลงง่ายนี่พากันเฮ็ดกินเองแต่บ่ได้ขึ้นกินนำแม่เฒ่า
บ่
โอ้แม่เฒ่านี่เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นแบบนี้บ่บักหล่านั่งดีๆลูก
เพิ่นก็อยู่กับเพิ่นอยู่แต่ครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ เพิ่นก็
หากินกันเองนั่นแหละ
พ่อเจ้าน่ะเพิ่นไปเอาเมียใหม่แล้วเพิ่นก็มาเยี่ยมมาคอยอยู่บ่ล่ะ
มาอยู่มาแล้วเพิ่นก็เมือ
โอ้ อ๋อเพิ่นเพิ่นได้เอาหยังมาส่งมายื่นซุมเจ้าอยู่บ่
บ่เพิ่นก็บ่พออยู่บ่พอกินคือกันเพิ่นก็ได้
อื ม อืม แต่ผู้นั้นน่ะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแล้ว
โดย
เรือนอันนี้เป็นเรือนตั้งแต่พ่อแม่เจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเฮือนเอื้อยพ่อแม่เฮ็ดให้อยู่
อ๋อ บัดนี้ดิน ดินที่ปลูกเรือนนี่เป็นดินของซุเจ้าเองบ่ล่ะ
ดินก็ดินอาศัยอยู่ดินเฮือนเพิ่นอาศัยอยู่ดินเพิ่น
ดินไผอันนี้น่ะ
ดินนี่หยังนี่นะ
อ้าว เพิ่นบ่ได้ให้เลยบ่ซะลูก
บ่เพิ่นให้อาศัยอยู่บ่มี
ให้ อ้าวสมมุติ
ดินก็ได้
สมมุติว่าให้อยู่ซื่อซื่อ ลางเทื่อมี มีผู้ใหญ่อยากมาปลูกเรือนให้เดะซะ เพิ่นสิให้ปลูกอยู่บ่ สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากมาเฮ็ดเรือนให้เจ้าสิปลูกได้บ่ซะ
ให้ปลูกอยู่ขออาศัยอยู่นำเพิ่นเพิ่นให้อยู่
อืม อื ม บัดนี้ อั่น ฟืนไฟเจ้าเดะลูก ไฟฟ้าเจ้ามีบ่
บ่มี
อ๋อ
อาศัยต่อเฮือนเพิ่น
อืม ต่อนำแม่ใหญ่
โดย
น้ำใช้เจ้าเดะซะล่ะ
น้ำใช้ก็บ่มีไปหาขอตักนำเขาเฮือนละหาบสองหาบ
อืม โอ
อยาก้ถังก็บ่มีเงินไผอยากเอาข้าวก็บ่มีเงิน
โอ้ โอ้ ก็เลยอาศัยเพิ่น
รถไถก็บ่มีงัวควายก็บ่มีทุกข์ยากแรงอีหลี
อืม อือ ๆ ๆ โอ้ย เนาะ อิหยังก็บ่มี
โดย
อืม อันนี้หน่อไม้ซุมเจ้าไปหามาเฮ็ดไว้กินยามแล้งบ่ลูกอันนี้
โดยหาเฮ็ดกินได้ยามมันบ่มี
โอ้ ไผเป็นผู้มาเฮ็ดธงไว้
น้องนี่แหละ
กับ กับน้องสาวเจ้าบ่
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ไผสะนอนอยู่ทางนี้
พวกน้องสองคนนี่แหละน้อง
โอ้ บัดเจ้าเดะ
น้องน้องก็นอนห้องนี้
มาเด้อขออนุญาตโอ้ เจ้าน่ะนอนข้างนั้นกับผู้นั้นบ่โอ้
โดย
ห้อง
น้องนี่น้องสองคนนอน
อ๋อ ทางนี้น่ะผู้ชายสองคนนอน
โดย
ทางนั้นน่ะเจ้ากับน้องเจ้า
โดย
โอ้ อ้อ ๆ ๆ ส่งเสื้อไผสะพวดสูงแท้นี่ ส่งไผซะ ส่งพ่อบ่
โดย
โอ้ อือ ๆ ๆ โอ้ เนาะ เรือนซาน เอาไม้อันนี้เฮ็ดได้ใดซะ เพิ่นคือมาตอกใส่ขาวๆนี่ไม้หยัง
ไม้เส้นลุงใหญ่เพิ่นมาช่วยหั้นเด้
อืม โอ้ เขาเจ้ามาเข้าฝาให้เจ้าแบบนี้บ่
โดย
ไสซะเพิ่นคือบ่มาเฮ็ดให้มันแล้วอีหล่ะ
ยัง
หือ
น้องยังยากเวียกไปหารับจ้างอยู่
อ๋อ เพิ่นบ่เป็นผู้ซื้อมาใส่ให้เจ้านี่
โดย
เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดใส่เบิดเลยนี่
โดย
อ๋อ เพิ่นเอามาเฮ็ดแต่โดนแล้วบ่นี่
ได้เป็นอาทิตย์แล้ว
อืม ใช้สฝามีแต่แผ่นเดียวนี่บ่
ใส่แล้วเบื้องนี้สองเบื้องนั้นสองสี่แผ่น
สี่แผ่น
โดย
เอาข้างนี้เด้ซะล่ะ บ่ได้ใส่บ่ข้างนี้ อืม
ยัง
อื เพิ่นยังสิมาเฮ็ดให้อยู่บ่อันนี้น่ะหรือว่าจั่งใดล่ะหรือว่าเพิ่นให้เจ้าจ้างเองแบบนี้บ่
โดย
รึเพิ่นซื้อมาให้ซื่อๆบ่หรือว่าเพิ่นมามอบเงินให้ซุมเจ้าแล้วบ่
เพิ่นมามอบให้แล้วก็น้องไปซื้ออยู่หลักสาม
อ๋ออันนี้น่ะเจ้าไปซื้อเองเพิ่นมอบเงินให้
โดย โดย
โอ้หลายเพิ่นได้เพิ่นมามอบให้เจ้านี่
ล้านหนึ่ง
โอ้แล้วก็เลยไปซื้อเองบัดนี้อ๋อมาใส่เองหรือว่าจ้างเขาบ่ลูกอันนี้
โดย น้าบ่าวเพิ่นมาจับช่วยบ่ได้จับ
โอ้โอ้ๆเพิ่นมามอบเงินให้แล้วซุมเจ้าไปซื้อเอง
โดย โดย
อืมๆๆๆเข้าใจแล้วบัดนี้น้ำในก็บ่มีหรือว่าครอบครัวของหมู่เจ้านี่แบบเป็นหม้อนึ่งหม้อแกงนี่ซุมเจ้าอั่นใช้สับหม้อแกงเจ้า
บ่มี
หวดมุยเจ้าเด้ซะลูก
แม่แม่หยังก็แม่ใหญ่ให้ของแม่ใหญ่
ใช้สะมุยนึ่งข้าวน่ะหรือว่ายืมเพิ่นมานึ่งแล้วเพิ่น
ยืม ยืมของเพิ่น
ยืมมานึ่งแล้วเอาไปส่งเพิ่น
โดย โดย บ่มี
แบบนั้นบ่โอ้แบบแบบมานึ่งสุกแล้วเอาเมือส่ง
โดย หม้อนึ่งก็ของเพิ่น อยากซื้อก็บ่มีเงิน
โดยโดยโดย อื
เพิ่น
มอือๆ
เห็นบ่มีเพิ่นสงสารแล้วเพิ่นเอาให้นึ่ง
โอ้แต่แต่ว่ามื้อนึ่งนี่มีแล้วแต่ว่ามุยนี่นึ่งสุกแล้วไปส่งเพิ่น
โดย
โอ้
หม้อนึ่งก็ของเพิ่น
โอ้ๆๆๆโอ๊ยแบบนี้
ลูกคู่ลูกขี้ก็ของเพิ่น เพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นเห็นสงสารแล้วเพิ่นเอามาให้ใช้
โอ้โดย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  โดยคือว่าคือว่ามุยนี่นึ่งสุกแล้วไปส่ง
โดย
บัดแลงแล้วไปเอา
โดย
มื้อเช้าแล้วนึ่งสุกบัดแลงแล้วไปส่ง
โดย
มื้อเช้าแล้วไปยืม
บ่มีเพิ่นมีเพิ่นให้ยืมนึ่ง
อืมเนาะโอ๊ยๆๆเพิ่นมีขายอยู่บ่ซั้นนำร้านค้าอันนี้มุยหวด
มีอยู่ก็บ่มีเงินซื้อ
โอ้โดยโดยโดยอา
เงินก็หาก็พอหาแต่ละมื้อก็ยังบ่พออยู่พอจ่าย
มาใช้เวียกบ้านการเมืองบ่ล่ะ
โดย พอได้มาเสียเวียกบ้านการเมือง พอได้มาเลี้ยงน้อง
เงินประกันภัยนี่เพิ่นเสียคนหัวละเท่าใดอยู่ในบ้าน
ห้าสิบ
ห้าสิบพู้นน่ะ
โดย
โอ้
ขึ้นแล้ว
โอ้ๆๆๆซุเจ้ามีอยู่บ่เสื่อนอนหมอนมุ้งนี่ว่าล่ะขอขออนุญาตพาเลาะเบิ่งได้บ่ลูกอยากเบิ่งบ่อนนอนเจ้าได้บ่
บ่ โดย
ไปขออนุญาตเด้อพี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเอาโคมให้สมสะอยู่อีหล่านี่
โคมพ่อ
โคม โอ้เบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้บ่บ่อนนอนเจ้า
โดย
ใช้เสื่อปูซะ
บ่มี
ตุ้มหยังไว้ซะลูกอะน่ะ
ผ้าห่มลุงใหญ่เพิ่นมาช่วย
อืม โอ้เพิ่นเอามาช่วยแต่ว่าที่นอนนี่บ่มี
บ่
หมู่เจ้านอนสาดนี่บ่
โดย
หวานลูกหล่ะโอ้ๆๆนอนสาดเบิ่งๆขออนุญาตเด้อเด้เรามีหมอนนี่เด้เสื่อนี่เด้เสื่อมาแต่ไสซะลูกก็แต่คราวแม่เจ้าพู้นบ่อันนี้
โดย แต่ของแม่พู้นล่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อนี่คือบ่เอาลงมาปูนอนจ้ะลูกอื อือฮึ ขออนุญาตก่อน โอ้ เบิ่งเด้อแม่บุญสิแนะนำ แม่บุญสิว่าชุมเจ้าเนาะ โอ้ แต่ก่อนนี่เสื้อผ้าชุมเจ้าก็เอาไว้แบบนี้บ่ล่ะ
โดย
ทางแม่บุญสิแนะนำเจ้าเด้อ ให้เอาเสื้อผูกนี้ส่งนะให้ไว้ไว้ต่างหาก ให้ไว้ต่ำ
โดย
เสื้อนะให้ไว้สูงเด้อลูก
โดย โดย
เจ้าไปพวดไว้นำกันสิมันบ่ดีส่งกับเสื้อ
โดย
เด้อ
โดย
เออ เฮาจั่งสิหาเงินหาคำได้ ส่งให้พวดไว้ทางหนึ่ง
โดย
เสื้อนี่ให้ห้อยไว้เทิง ส่งนี่ให้ไว้ลุ่มเด้อลูกเด้อ
โดย อือฮึ
เออแม่บุญสิแนะนำให้เด้อ
อือฮึ โดย
ใส่ข้าวสารหมู่เจ้าอันนี้เอาไว้ไส อันนี้บ่ อืม โอ้โอ้อันนี้เจ้าซื้อซื้อมาบ่ เออข้าวซุมเจ้ากินข้าวใหม่แล้วบ่
ยัง
อืม แต่ว่าข้าวน่ะแล้วแล้วเอามาไว้เฮือนแม่เฒ่านี่บ่
โดย
โอ้ โอ้โอ้โอ้อ่ะฟังความแม่บุญเด้อแม่บุญบอกส่งนะให้มาไว้หม้องหนึ่งเลยลูกเด้อ
โดย โดย
เออบ่ให้ห้อยไว้นำกัน เออ คือทางเฮือนแม่บุญนี่คะล้ำแม่บุญถือ
โดย
ส่งนี่ต้องไว้ต่างหากนั่นล่ะเนาะ
โดย โดย
เออ เอ๊ะเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนซานเพิ่นไฟก็บ่มีบัดยามฝนตกมันบ่พาเข้าบ่อีหล่ะอันนี้
พระหั้นแหละ
โอ้
นอนก็บ่ได้เปียกเบิดละ
โดย อ่านอนกันสี่คน แต่ว่าพ่อนี่เพิ่นเพิ่นมาทุกมื้อบ่ลูก
เพิ่นมายามแล้วเพิ่นก็เมือ
อื ม เพิ่นบ่ได้เคยให้เจ้าบ่พ่อ
บ่
อืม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 ไปสละปะมาสิมา อืมตอนนี้นี่ เจ้าขาดเขินยังแฮงกว่าหมู่อยู่ในอันครัวเฮือนซานเจ้านี่
ขาดเคินทุกอย่างเลยทุกอย่าง
เบิ่งหา เด้อให้เพิ่นเลาะเบิ่งโอ้เบิ่งดู
เบิ่งกระซามกระแตกอะไรซื่อๆก็บ่มีเงิน
อืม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 โอ้หมากหุ่งเพิ่นนี่น่ะ โอ้ โอ้ยเพิ่นเปิดเสียงเพลงรบกวนพี่น้องเอ้ย เออหน่อไม้เพิ่นพากันไปหาแล้วมาเฮ็ดใส่ถุงไว้กินยามแลงบ่อีหล่ะ
โดยยามบัดบ่มี
มันยังพัดลมนี่ตายแล้วบ่นี่
เพ
<laughs> โอ้
แล้ว ตายแล้วซื้อก็บ่มีเงิน
โอ้โอ้โอ้ โดยโดยอ่ะตอนนี้มันกำลังเข้าหน้าหนาวอยู่อีหล่ะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่าเฮือนซานลานแป้นเพิ่นแม่บุญกาบ่นั่นนะแม่บุญสิให้เงินเจ้าไปซื้อหวดมานึ่งข้าวเลยล่ะเด้อ
โดย
อ่ะนบมือเอาก้อนเงินอ่านบมือลูก
ขอบใจหลายๆเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
เด้อ
สุขภาพเข้มแข็ง
อืมโดยโดย
ความเจ็บอย่าได้ได้ ความไข้อย่าให้มี
โดยโดยอีหล่าก็สู้ๆเลยลูกเด้อ
โดย
เออเจ้าก็ซ้ำกันแล้วก็ลูกข่อยยี่สิบเอ็ดปีบ่
โดย
อืมลูกข่อยก็ยี่สิบเอ็ดปีคือกัน
โดย
เออมื้อนี้มีคนมาเล่นนำอยู่บ่มื้อนี้ หือ อืม บ่มีบ่มื้อนี้มีคนมาถ่าย
บ่ บ่ได้มีก็บ่ได้อยู่ไปหารับจ้าง
อ๋อ บัดถูกเพิ่นมาแล้วก็บ่พ้อคนแบบนี้บ่ล่ะบ่
โดย
ซุเจ้าบ่ได้มีโทรศัพท์ใช้บ่
บ่
โอ้ ผู้ ผู้น้องพัดน่ะก็บ่มีบ่
บ่
อืม ก็เลยติดต่อหากันยากเนาะล่ะเนาะ
เคยลิ้นอยู่โทรศัพท์เก่าเพิ่นให้ตายแล้วอยากซื้อก็บ่มีเงิน เอื้อยน้องก็คิดฮอดอยู่เขาเมือเรือนครอบครัวเขาก็จักสิโทรหาไผบ่มีโทรศัพท์
ใช้ข้าวเจ้านึ่งไว้ให้น้องกิน ไปเกี่ยวข้าวแล้วน้องอยู่เรือนสองคนแล้วเพิ่นกินข้าวกับหยังบัด อืม
กินมะฮุ่งตำมะฮุ่งไปหารับจ้างแล้วเขาปิดให้
โดย โดย ไปรับจ้างมื้อนี้ เพิ่นรับจ้างนี่มื้อหนึ่งเท่าใดเพิ่นให้ล่ะ
มื้อหนึ่งวันห้าหกเจ็ดสิบ
อืม สมมุติเบิดข้าวเกี่ยวสิไปหารับจ้างหยังบัดนี้ หึ
จักแนวหา
อืม อีหล่ายุงคบหน้าผากเจ้าลูกนี่นี่นี่ตกเข้า โอ้โตเลือดเต็มมือ คือแปลนอยู่ก็มียุงเนาะ
ยาม เดือนหกก็ไปหาลกกาดำนารับจ้าง ยามตกแล้งก็ไปหาแหย่มดแดง ไปหาสอนเหนี่ยว ไปหาตัดอ้อย
อืม โอ้
หาแหย่มดแดงมือจนบาด
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาบ่เจ้าก็ได้ พากันหาไปสองคนกับน้องนั่นบ่
โดยไปสองคนหาพอได้มาใช้จ่าย
โด
หาก็ยังบ่พอใช้พอจ่ายเงินก็ได้
ยโดย โดย แต่อีตนเนาะ กะบะเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
ทุกข์ยากแฮงอิหยังก็บ่มี
ผ้าห่มผ้ารองก็ท่อลุงใหญ่มาให้มื้อนั้นบ่
โดย
เพิ่นมาให้จักผืนมื้อน่ะอีหล่ะ
สี่พื้น
อ๋อ พอได้ห่มยามหนาวเนาะลูกเนาะ
โดย
อืม อือๆ
ทุกข์ยากอิหยังก็บ่มีข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่พออยู่บ่พอกิน
กะบะ
แต่ละปีก็
อืม โดย
เบิดแล้วก็หา
อะ เจ้า เจ้ามีนานี่ ซุเจ้าเอาหยังสาเฮ็ดนา เอารถไผซะลูก
เช่าเช่ารถเขาไปหารับจ้างพอได้มาจ้างเขา
โอ้ เจ้าทรงสิเมื่อยแท้เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยและลำบากแฮง
เจ้า เจ้า เจ้าบ่ได้เจ็บในไสบ่ลูก ในตนในโตเจ้านี่
เจ็บก็จำเป็นบ่มีทุกข์ยากอะเด้
อืม ข้อยเบิ่งหน้าเจ้าคือเป็นแบบหนึ่งหั้นนะ แบบเจ้าเมื่อยในนี่อยู่บ่
โดย
เจ้าเคยไปกวดอิหยังอยู่บ่ล่ะ
บ่
อื
บ่มีเงิน
ม อือๆๆ ย้านว่าเจ้าเจ็บในท้องในไส้แบบนี้หั้นนะ เคยเจ็บอยู่บ่ บ่ได้เจ็บไสเออ
บ่
อะ สู้ๆไปเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืม เดี๋ยว
เงินก็บ่มี
ฮะ เป็นหยังก่อนล่ะ
ทุกข์ยากแฮง
ทุกข์ยากแฮง
โดย
โอ้ยสู้ๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิเป็นมื้อของเฮาเนาะ
โดย โดย
โอ้ยเอาอันนี้น้องเจ้าบ่ลูกล่ะ
น้อง
เออสบายดีบักล่ะหำเอ้ยโดยนะสู้เด้อลูกเด้ออดเอาเฮ็ดจั่งใดเฮาเป็นเสาหลักเนาะ
โดย โดย
เฮาต้องหาเงินหาคำมาเบิ่งน้องอืม
บ่ได้เลี้ยงน้อง
โดยโดย
น้องยังน้อยบ่จักว่าทุกข์ยาก มีแต่อยากกิน
อืม โอ้ยน้องน่ะบ่จักมีแต่อยากกิน
โดย
อืมขอเงินนำเอื้อยตลอด
บ่มีเงินก็ขนมก็ไปดาวไปเช็ดเขากิน
โอ้
ตื่นมาไปหาไปจ่าย
โอ้ยน้องน่ะบ่จักว่าบ่มีเงินไปเซ็นกิน
โดย
แล้วเอื้อยแหละนำไปจ่ายแบบนี้บ่ลูก
อืม โดย ตื่นมาแล้วก็
อื
ไปหามาจ่ายเขา
ม อืมกะบะกะเบาะ
น้องยังน้อย
เพิ่นบ่จักผู้นี้น่ะใครแน่บ่ผู้ที่สองก็
โดย
โอ้ผู้น้อยนั่นนั่นบ่จักว่าบ่มีบ่ล่ะ
โดย
อืมกะบะกะเบาะ
บ่มีก็ไปเซ็นเขาในห้านกินมา
อื
จ่าย
มโดยโดยจักสิจั่งใดเนาะล่ะเนาะ
โดย ทุกข์ยากแฮงอิหยังก็บ่มี
โอ้ยสู้เด้อลูกเด้อเอาไว้
โดย
กะบะกะเบาะน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากอีหลีหลอว่าซะเลี้ยงน้องพากันหาเงินสองคน
โดย
กับน้องคือแบบตัวเองเป็นเสาหลักก็แม่น
หาซุมื้อนี้บ่ว่าอยู่บ่พอจ่าย พอแต่ได้กิน พอแต่ให้น้องกิน
อืมแล้วเจ้าเด้ซะได้กินอยู่บ่ให้แต่น้องบ่กินหือ
บ่มีก็อดเอื้อย
อืม
อยากให้น้องอิ่ม
อืมผู้เจ้าบ่ได้กินก็อย่า
โดย
อืม
น้องยังน้อย
เพิ่นใหญ่ก็ไคดอกเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยซุมเจ้าใช้ฟืนบ่ล่ะนึ่งข้าว
โดย ใช้ฟืนไปหาหาบเอา
ไปหาเอากับผู้นั้นบ่กับน้องผู้นั้นบ่อ๋อ
โดย โดยกับน้องสาว
เพิ่น เพิ่นกลับมาค่ำบ่ล่ะ
ค่ำมืดคุมื้อ
อืมย่างมา
โดย
ไปกับหมู่บ่ผู้นั้นก็ได้
โดย
อืมก็พี่น้องเอ้ย
ไปหาพอได้ให้น้องกิน ซื้อกิน
โอ้ยแม่บุญกา
อิหยังก็ทุกข์ยากแฮงบ่มี
อืมๆๆๆโดยโดยเนาะล่ะเนาะ
โดย
เป็นเสาหลักให้น้องก่อนซามน้องใหญ่นะลูกเนาะ
โดย
โดยโดยอาจั่งซั้นก็สู้เด้อเดี๋ยวแม่บุญสิขอตัวกลับก่อนไว้มื้อหน้าแม่บุญสิแวะมาหาใหม่เด้อลูกเด้อ
โดย โดย
อาคันเจ้าบ่มีหวดก็ไปซื้อเอาหวดมานึ่งถ่าเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออบ่ต้องไปยืมเพิ่นดอกโมยบัดนี้มีอยู่ร้านค้าไปยืมเอาไปซื้อเอาเด้อลูกเด้อบ่แพงดอกเด้อ
โดย โดย
โดยไว้มื้อหน้าแม่สิมาเล่นนำใหม่เด้อลูกเด้ออะสบายดีลูก
โดย สบายดี
โดยสู้ๆเด้อลูกเด้อ
โดย
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยตาอีตนเนาะ เฮือนซานลานแป้งก็บ่มีฮอดสาดสิปูพุ่นน่ะ โอ้ยซอยพิจารณานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเลาะเบิ่งก่อน กระบะกระเบาะน้องเพิ่น อ่ะพี่น้องซอยกันพิจารณาเนาะครอบครัวของน้องพัดเพิ่นน้องเตี้ยเพิ่น นี่แหละแม่ก็ตายปะพ่อก็ไปเอาเมียใหม่ว่าซั่นมาเยี่ยมซื่อๆว่าซั่นเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สบุญกศิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะอันนี้เฮือนไผสละอันนี้
เพื่อนนะบ่าว
อ๋อคือปลูกใกล้กันแท้ซะ
ดินเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ปลูกใกล้
โอ้ โอ้โอ้ดินเจ้าน่ะมีส่ำนี้บ่ลูก
เท่านี้แหละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี